มา อีกจะคลิปหนึ่งมามามา พอเราจะใส่แล้วหลายเลย เขานวดทางมาให้ย่างดีแล้วดึก สับสองเลยลูกพี่ สองสองสองเจ็ดสองเออ เออ เพื่อน เออ เออ แกนขอรอแข็งปุ๊ก สบาย สบายแล้วอาจารย์ใกล้ลักษณะนี้ น้ำฝนนี่พี่น้องบ่น้ำบอกบ่ น้ำฝนตกนี่กำลังสิมาอีกอยู่นี่มือดื้อคือนี่ จะได้จักพูดจักรอบบ่นี่น้ำฝนมาแล้ว นี่ข้าเล่นขี้ตมอยู่ ข้าไหลน้ำลง บวกอยู่ มันต้องก่อเอาเอานาดินออกไปน้ำเลยพอมันจังสิบ่ลื่น ถอยถอยลูกพี่ถอย เขาน้ำกัดเลยถึงหกล้อถึงสิบล้อ ลงมาพี่ลงมา ขวาเบิดขวาเบิดมีอะไรขวาเบิดเลย ขวาเบิดพี่ขวาเบิด เงาลูกพี่เงาเลย เงาเลยพี่เงาเลย เอฟ เอ็กซ์ แซด สามสองศูนย์นะว่า ขนาดซีเมนสามยี่ดอกเพราะมีแกมีลูก มาอาจารย์ แตกต่างกันหลายบ่หวานแม่กับลูก อันนี้แม่ใหญ่เด้ อันนี้แม่เด้อันนั้นลูกนี่ อันนี้รุ่นย่าเด้นี่ คือโค้งไปไกลเถอะอาจารย์ เอาล่องไม้เดี๋ยวเขาบ่ไปน้ำล่องสิบล้อหรอกแล้วว่า ขี่หยอดได้พร้อม หยอดใส่ทางให้พร้อม ไปพี่ไปอีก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 พี่อีกว่า ไม่จิ้มแขวจะคือบ่ไปนั่นลูกพี่ไม่จิ้มแขวจะใส่ ไม้จิ้มฟันจะไปไหน เราต้องหาตำแหน่งยืนให้ดีๆยืนบ่ดี มีสิทธิ์ล่วงขี้ตมได้ เสริมทับเสริมทับไหม สองคัน มาหลายก็ดีก็สิมันอ้างกันซื้อจอดทากันซื้อมันใกล้ สองคันพอดี ถ้ามันสิบล้อมาทั้งก็สิมันสามคันนะสิบล้อสิพอดี อันนี้มันมีรถหกล้อมาแกมน้ำสองคัน ก็เลยต้อง รอแป๊บหนึ่ง อันนี้มือขับรถไถ เปลี่ยนแผนกกันจักหน่อยแล้วว่า ให้ขับน้ำในสิบล้อให้เทียมมันมวนก็รถไถ บังเดียวแล้วว่า บังเดียวกับหมูบินเนี่ยเดียวกันปะ คือคือว่าบังเดียว บังเดียวจอดเดีย เธอเดียวเธอเดียวเธอเดียวว่าตอนนั้นจะว่าบังเดียวไหมล่ะ ดอกเดียววะ นี่พี่ เอาดอกเดียวจอดคู่กันหน่อย จอดคู่กันหน่อยเลยเท่ๆหน่อย สิบล้อไม่ได้ยากเลยครับทางมันมาได้ยังมาดูพี่มา ว่า เริ่มน่วมแล้วดินพอนี้เริ่มน่วมอีกแล้ว ว่าอีกบ่เกินผู้ละสองรอบไปแท้ดินวันนี้ โอ้ อืมใช้ไม้จิ้มแขวจะไปใช้ลูกพี่จะคือว่าไปน้ำ หักเบิดเลยติ ไม้จิ้มฟันไปไหน เดี๋ยวจะเอารถไถดุดมาให้เอาเอาไงบ่ไม้จิ้มแขวเนี่ยเอาเป็นต้นเลยบ่ ลูกพี่แกใส่เก้าตัก บ่ถึงสิบสองดอกเก้าตัก ใส่เก้าตักกระทั่งเละไม่ได้ตุ่มเปะแล้ว เอาซ้ำเขาบ่ ฮะ เอาซ้ำสิบล้อบ่ เก้าตักเก้าตัก โอ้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  โอ้ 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 โอ้ฝ่ายนี่คือห้องแห้งนะผู้พี่อันตรายอันตรายแน่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มามาลูกพี่มาเร็ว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  พอสิได้ตัดคลิปเพิ่งได้ห้านาทีเอง กำลังมั่นเลยกำลัง อย่าฝ้าวมาเด้ออย่าพ่อเอ้ยอย่าฝ้าวอย่าฝ้าว มา <laughs> ตกหลุมเด้อลูกพี่ ยับยับพี่ยับ ยับพี่ยับหน่อย ยังไหวยังไหว แต่หกล้อที่ที่ตัวแต่หกล้อนั่น ที่ตัวนั้นแต่ว่ามองเขาไปเท่ป้องไฟป้องมันอยู่ แต่ว่าขึ้นบ่อในทางเดียวกันแต่ว่ายังไหว มีแต่ขาแรงเนาะอาจารย์นุยกับอาจารย์ไก่ ใครที่ไม่แรงถอยไปแล้วสิว่านะสู้ได้คือเขาแล้วว่า เนี่ย เดี๋ยวแต่ ฟืนไม่แตกก็ฟืนไม่ดูมันจะขั้นกากาทั้งนั้นเลย ซุ่มมัน ฟืนไม่ขี้คนดอกไปหมดแล้ว ถ้าฟ้าตกได้ฝนเลย จะเฝ้าตกได้มันคือลงเม็ดเลยคือว่าบอกจะเฝ้ายังไงจะคือลงเม็ดไว้แท้ มาลูกพี่มา จุดจวดหน่อย แต่ไกลเราบ่นำห้องสิบล้อเด้ นำห้องสิบล้อบ่ได้แล้วว่าเขาขั้นเขาล้อหน่อยกว่า เราต้องรู้จักฉลาดวิ่งแล้วว่า อ่าต้องเหลี่ยมดีๆถ้าเหลี่ยมดีรอดทุกลาย แจ๋ว นะรอบพี่นุ้ย สิบล้อลงไปเลยไม่ต้องรอข้างบน เดินนาลงไปก็บ่ได้บ่ลูกพี่ไปกลับทำด้านข้างในท่าแล้วนะว่า บอกเขาไปทั่วทิพย์ทั่วแดนบ่รถเจ้าของนี่ว่าเด้ เขาว่าเขาถ่ายคลิปเขาเว้าดูที่พี่น้องก็ ก็เว้าดูเนี่ยธรรมดาแหละเว้านัวหัวมวนเนาะ เว้ากันถ่ายคลิปบ่เว้ามันก็บ่ม่วนต่อบ่พากมันบ่สิม่วนเนาะเออ ถามลูกพี่นุ้ยแล้วแล้วว่าเราได้ท่านไม่แต่มาใส่มื้อนี้แล้วว่าได้ฟื้นไม่แต่ นั่น ไม่แต่ที่ดีแน่บ่มีควร นั่น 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 บ่สั่นเนาะ ก็ได้ฟื้นไม่แต่มามาแม่ลูกพี่ มาแม่มาแม่มาแม่ ทาบินติ เอ้ยให้ซาแต่ให้บินไหม เอาเลยพี่จอดกันติ ได้ดินแห้งมาติให้ยังไง เสียแน่ได เฮ้ยซ้ำเก่าละหอบมาแต่ใส่กระไดดินคำคือเก่ากันเบิดอยู่ นี่ว่าเพิ่นได้ดินแห้งมาติเนาะ เลยมาเลยมาเลย เลยพี่มาเลย บอกไผที่บอกหกล้อสิบล้อ เลยมาเลย พี่เอาเอาหยัง ไปใส่ ไปซื้อที่นี่ไปเขา นี่สันเท่านี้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  นี่นี่สันเท่านี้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  ไปซื้อนี่บ่ไปเขาใส่ เฮ็ดทางน้ำบ่ ไม่ได้เปิดทางน้ำหรอวะ เพราะเราย่านฝนมาเนี่ยฝนใหญ่มันสิมา นี่เราเฮ็ดทางน้ำให้น้ำ พอฝนจะมาแล้วต้องเตรียมการไว้ได้เพราะสันน้ำลงนี่มันมื่นเนี่ยขึ้นบ่ได้ เอาไปลูกพี่ เอาคลิปหน้าพอกันไหมนะพี่น้องเด้อ เบิ่งก่อนมันสิแล่นได้บ่ฝนจะมาบ่ เดี๋ยวลูกพี่ก็แต่งทางดีๆก่อนเฮ็ดทางน้ำให้พร้อมแล้วว่า คลิปนี้จบไปเพียงแค่นี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ